อายุเท่าไหร่คุณพ่อชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ เยอะไปใช่ไหมเอาไม่ต้องก็ได้เอาชื่ออย่างเดียวก็ได้
ชื่ออย่างเดียวเนาะ
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อน้องน้ำผึ้งค่ะชื่อน้องน้ำผึ้งค่ะ
น้องน้ำผึ้ง เดี๋ยวก็น้องก็ร้องไห้หรอก
ไอ้อันนั้นนั้นพี่ไม่ใช่เหรอคะ
เออ
ต่อต่อ
อ่ะชื่ออะไรคะ ชื่อแพรว ชื่อแพรวน้องน้ำผึ้งน้องแพรว ชื่อปอค่ะ ชื่อปอ ชื่อเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว
เหม็นเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว ประเด็นคือชื่อตรงตัวด้วยไงเออคุณแม่ก็ช่างเลือกนะ
บังเอิญเหลือเกิน น่ารักค่ะอ่ะหนูชื่ออะไรคะ
อ่ะ
เฟซค่ะ
น้องเฟส
น้องเฟรซเฟรซ
อ่าห้าคนเรียบร้อยแล้วฝั่ง NadechYaya ฝั่ง NadechYaya
อ่ะครับผมชื่ออะไรครับพี่ น้องนูน้องนูเหรอฮะน้องนูนะครับ น้องน้ำอุ่นนะครับ น้องพุทธนะครับ น้องแพทนะครับพี่น้องกันหรือเปล่าลูก อ๋อไม่ใช่ พี่โอเล่นะครับ
ที่นี่ที่นี่
เอาน้อง น้องโอเล่ก็ได้นะน้องโอเล่ไม่ต้องหลบครับโทษทีครับ
เดี๋ยวที่นี่เขาโกงไหมเหรอน้องโมเล่ น้องโมเล่ คือเหมือนแบบว่ายังไม่ได้ตื่นมาแล้วโดนเพื่อนฉุดออกมาจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่ะ
เออ
อ่า
โอเคเรียบร้อยแล้วแบ่งทีมกันแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้แต่ละทีมเนี่ยเราก็จะมีหัวหน้าทีมถูกไหมเออเราจะให้ลูกสมุนแต่ละทีมเนี่ยมาสู้กับหัวหน้าทีมเออเริ่มจากยาย่าก่อนเลยอ่ายาย่าเชิญมาตรงนี้ก่อนเลยครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ยาย่าถึงนะโอเคทีมนี้โอ้ยตาย
คืออาทิตย์ที่แล้วทำให้น้องคนหนึ่งร้องไห้เลยอยาก
เออเอาสิ
โอ้โห เยอะเยอะ
เดี๋ยวสิNadechYayaฝึกปืนลูกทีมให้ดีๆ
โอ้โห
เพราะต้องสู้กับยาย่าเอ
ไม่ต้องห่วงครับ
อ ทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวก่อนสิยังไม่บอกกติกาถามเลยทำอะไรทำอะไรโอเคกติกาของเราเหมือนเดิมครับเป่ายิงฉุบนะฮะคนที่แพ้ตกรอบทันทีนะตกเลยนะแพ้เลยนะโอเคยาย่า
หอยฉุบ
หนูแข่งกับทีมนู้นเหรอ
ถูกต้องครับวันนี้เราให้แข่งกับทีมนี้เลยเออเอาสิเอาสินะพร้อมไหมครับ
น้องคนน่าสงสารน่าน่ารัก
น้องเศร้ามากเลยเหมือนบ้านโดนยึดเหรอลูก อ้าวเหรอ
มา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 เข้าเพลง
พี่เห็นน้องเศร้า
อ่ะ
จะต่อยจะต่อยพี่หรือว่า
เดี๋ยวรอรอ
ไปแล้วเด็ดช่วยนะ
รอรอสัญญาณนะครับรอสัญญาณพี่นะครับอ่าพี่พูดว่าคู่ซ่าท้าแซ่บแล้วค่อยเป่านะครับโอเคนะครับ ทุกคนช่วยจับตามองนะครับว่าผู้ใหญ่จะโกงเด็กหรือเด็กจะโกงผู้ใหญ่นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเล่นมนต์ด้วย
คู่ซ่าท้าแซ่บ เอ้
เก่งมาก
ชนะใช่ไหมมายืนฝั่งนี้เลยอ่า
เราดูชะตากรรมฝั่งตรงข้ามนะครับ
ต่อมามาต่อครับคนต่อไปเลยมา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 เลยลูกมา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 
มาเล็ก
อ่า
น้องแพนน้องแพน
เอาสิเอาสิ อ่า NadechYaya ช่วยนะ
อ่า คู่ซ่าท้า แซ่บ
โอ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ ร้องไห้เปล่าร้องไห้เปล่าไม่ร้องใช่ไหมโอ้ยดูสิเสียใจจนตัวเขียวเลยอ่ะมาลุกมาพักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวมีของรางวัลให้ครับอ่าคนต่อไปครับ
เอ ออ่ะอ่ะมาครับ พร้อมไหมพร้อมนะอ่ะ NadechYaya เชิญครับ
พร้อมนะครับ คู่ซ่าท้ายังสิเออ
อ่า
นี่เหมือนกันนี่เหมือนกันอ๋อ
อ่า อ่า
อ่ะ คู่ซ่าท้าแซ่บ แซ่บอ้า
ว้าวเก่งมากโอเค
เออ
เอ้ ย
มาครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
อ่ะพร้อมนะครับ คู่ซ่า ท้า เอาใหม่เอาใหม่ พร้อมนะสติดีครับอ่ะไอ้เอามือมานี่ดีกว่าทั้งคู่เลยดีกว่าอ่ามือมาหน้าเลยอ่าข้างข้างศีรษะไว้นะคู่ซ่าท้าแซ่บ
อ่า อ่าอ่า โอ้โห
โอ้
ชนะชนะพี่ยังงงอะไรเหรอฮะฉันทำอะไรเหรอฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีมนี้ได้ไปสามแล้วนะเนี่ยเออ
น้องวอลเล่นนะ ดูมัน ดูเขาแบบมั่นใจมากยืนกอดอกเลย
นี่ประมาณว่าบ้านไม่โดนยึดแล้วบ้านไม่โดนยึดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเชิญครับผม
อ่ะโอเคคนสุดท้าย
พร้อมไหมครับ คู่ซ่าท้าแซ่บเยอะเฮ้ย พี่ครับ นี่ครับคือพี่ต้องต้องทนเนี่ยพี่ต้องปล่อยฉุบนะครับผม
เออเออ
มีกรรไกรมีค้อนมีกระดาษนะครับ
เออพี่พี่พี่งงเออ
เคี้ยวตะลึงในความ จะยากหรือเปล่า
นะคือหน้าพี่ก็ไร้ความรู้สึกไหม ปลุกปลุกหน่อยปลุกหน่อยปลุกหน่อยจูนไหมจูนไหมจูนไหม
เดี๋ยวอะไรพี่ใจเย็น พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
อ่ะ
เดี๋ยวผมพูดคู่ซ่าท้าแซ่บปุ๊บออกเลยนะครับคู่ซ่าท้า แซ่บ โอเคไม่เป็นไรพี่อะไรพี่โอเคครับพี่ตั้งสตินะ
พี่พี่พร้อมไหมพร้อมนะโอเคนะ
พี่พี่มองตาหนูก็ได้ค่ะจะได้ไม่งง
เออ พี่
อ่ามองมองอะไร
พี่เขินพี่เขิน
พร้อมไหมครับคู่ซ่าท้าแซ่บ
โอ้
โอเคฮะถือว่ายังหวะโอเคนะ
ย โอเคฝั่งนี้เหลือลูกทีมสี่เลยนะเอาละฝั่งนี้
หนูเหลือห้า
จะเป็นยังไงล่ะห้ายังไม่ได้แข่งเลยด้วยนะโอเค NadechYaya ประจำที่เลยเออขึ้นไปข้างหน้าหน่อยขึ้นไปข้างหน้าหน่อยอ่ะโอ้ใจเย็นๆลูกโอเคนะ ยาย่ามาให้กำลังใจลูกทีมหน่อยอ่า
สู้นะลูกเออ
สู้นะลูกอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
พี่เป่าเข้ามา
เดี๋ยวเป่ายิงฉุบไม่ใช่ต่อยมวยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอออ่ะยาย่าช่วยนับครับ
อย่าแกล้งน้องเดี๋ยวน้องร้องไห้ คู่
<laughs>
ผู้ท่าซา
ฮะ
ผู้
พูดซา
ซ่า
โอ้ยมายืนพักเลยลูกเอ
เก่งมาก
อชนะเลิศชนะเลิศเยี่ยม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 
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่า
พี่น้องเปรี้ยว
น้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวแป๊บนึงเปรี้ยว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 โชว์พลัง อ่าโอเคยาย่านับได้ครับ
คู่ซ่าหาแซ่บ แซ่บ อ้า
โอ้ย โอ้ คือ พลังเปรี้ยวไปชนกับพลังเค็มเมื่อกี้นะ แพ้แล้วนะเอออ่ะ พร้อมไหมครับ
น้องปอ
อันอันนี้ชื่ออะไรนะ น้องปอโอเค
ปอ
คือเลี้ยงขนจักแล้วเป็นปอปออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สู้ๆนะเอาชนะพี่ให้ได้นะ
โอเค เดี๋ยวญาตินับเลยครับ
คู่ซ่าท้า แซ่บ ท้า แซ่บท้าแซ่บ no
นั่นไง นั่นไง
ยูสารนับเช้านะยูสารนับเช้าเลยโอเคโอเคโอเค
เห็นไหม เออ เออเอาน้องปอลงไปปลูกข้าวที่บ้านกันเอาใหม่ไม่ได้เหรอมีมีเหวี่ยงด้วยมีเหวี่ยงด้วยได้ไหมได้ไหม
เอาใหม่ไม่ได้เหรอคะ
เอาได้ได้ได้โอเคโอเคให้โอกาสให้โอกาส
คู่ซ่าท้าแซ่บ
ยังสิ
คู่ซ่าท้าแซ่บ
นี่ไง ยะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบ
อันนี้ตัดสินเลยนะ
อันสุดท้ายตัดสิน
เออนี่เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะ
จะต่อยว่าพี่ทำหน้า คู่ซ่าท้าแซ่บ ท้าแซ่บ
โอเคเป็นเอกฉันท์มาน้องปอมาพักตรงนี้อ่าอ่ะโอเค
คู่
ขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับโอเค
คู่
บอกแล้วแม่อย่าอยู่ไฟนานเห็นไหมเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ
คู่
เอาไหมลูก
ซ่าท้าแซ่บ น้องจะออกกันไกล
น้องออกกันไกลเหรอเอาใหม่โอ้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 
น้องชายหรือว่าพี่เล่นอีกแล้ว
เอาไงเอาไง NadechYaya เอาไงเอาไงเอาไงล่ะเอาไงล่ะ
คู่ซ่าท้าแซ่บ
เออ NadechYaya คราวนี้ใครใครเอออะไรนะ งงเลยเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม เออเอาได้ลูก พี่ก็แค่แซว
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้องนะ
ยิ้ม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 เออยิ้มยิ้มไว้ยิ้มไว้โอเคพี่จะได้มองเห็นหนูชัดๆโอเคนะ
ยิ้มออก
นี่มันเวที เล่น Game หรือเล่นดราม่าเหรอเนี่ย
เออ
เอาหน้าจริงนะจริงนะ
เอาจริงแล้วนะ
ไม่ยอมมานะ
คู่ซ่าท้าแซ่บ
อืม
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคลูก
พี่มี Yum Yum ให้ลูกเอาไปกินนะครับ
ไม่เป็นไรนะ โอเค ที่เหลือที่เหลือ โอ้โหนี่คือโฉม